ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ นะครับเราจะมาทำการถอดเครื่องยนต์ของสกูปปี้ไอไฟเลี้ยวบังลมปี สองพันสิบสอง นะครับถอดลงมาเช็คเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับหลังจากที่เราได้พบกับปัญหานะครับน้ำมันเครื่องหายนะครับ น้ำมันเครื่องหายมีควันขาวควันดำออกท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับมีควันปนกันออกแบบนี้เลยนะครับน้ำมันเครื่องหายแต่ว่าท่อไอเสียไม่เปียกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันหายไปได้ยังไงนะครับเกิดความสงสัยครับ จับรื้อเครื่องลงมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านี่ก็เป็นภาพขั้นตอนของการรื้อเครื่องลงมานะครับเพื่อนๆผมจะ เอาเครื่องนะครับเอาเครื่องลงมาแล้วก็จะถอดออกมาเช็ค ชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนของสกูปปี้ไอคันนี้นะครับเพื่อนๆผมอยากรู้จริงๆนะครับว่า นะครับรถก่อนหน้านี้มาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับผมนะครับก่อนหน้านี้ประมาณห้าวันนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องห้าวันไปแล้วรถขับขี่ปกติ นะครับไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้นแต่อยู่ๆขับออกจากบ้านไปห้ากิโลเมตรนะครับ เกิดอาการนะครับ มีควันดำออกท้ายนะครับเพื่อนๆมีควันดำออกท้ายรถวูบนะครับ เครื่องยนต์ดับนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรานะครับได้รับรถเข้ามานะครับก็ได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับหัวฉีดทำงานปกตินะครับทั้งๆที่ผมคิดว่าหัวฉีดค้างหัวฉีดแตกนะครับเพื่อนๆนะครับถอดออกมาแล้วหัวฉีดก็ยังทำงานปกติแต่ว่าไปทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับพอทำการเปลี่ยนหัวเทียนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ทำการเปลี่ยนหัวเทียนเสร็จสับเรียบร้อยก็ นะครับเครื่องยนต์ติดพอติดขึ้นมาก็มาเจออาการควันขาวกับควันดำปนกันนี่แหละนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเกิดความสงสัยนะครับว่า ชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนมีปัญหาด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีอาการน้ำมันเครื่องหายแล้วก็มีควันขาวนะครับเพราะว่าควันขาวชี้นำ นะครับมาฝั่งของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆควันขาวนะครับชี้นำมาฝั่งของเครื่องยนต์เสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับรวมไปจนถึงเขม่าที่หัวเทียนนะครับเพื่อนๆนะครับเขม่าที่หัวเทียนก็ นะครับมีความผิดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับก็ต้องทำการถอดเครื่องลงมาตรวจเช็คใหม่นะครับเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆยังจำได้นะครับสกูปปี้ไอคันนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ทำเครื่องไปนะครับ เมื่อ ประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ารถก็เข้ามาเช็คระยะกับผมตามปกตินี่แหละนะครับเพื่อนๆแต่จู่ๆเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ ในขั้นตอนของการถอดชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับเพื่อนๆ นะครับผมจะไม่ย้อนกลับไปเรื่องอ่ามาร์กนะครับเพราะว่าได้ทำคลิปไปแล้วนะครับแต่จะยังคงให้ความสำคัญนะครับ ในด้านของการคลายน็อต ฝาสูบนะครับเพื่อนๆในด้านของการคลายน็อตฝาสูบนะ เพราะว่าการคลายน็อตฝาสูบนะครับผมอยากให้เพื่อนๆที่เป็นช่างหรือว่าน้องๆช่างมือใหม่นะ อยากทำอยากแนะนำให้ทำนะครับจนติดเป็นนิสัยก็คือการคลายฝาสูบนะครับ อ่าส่วนมากผมเห็น ช่างหลายๆท่านจับประแจขึ้นมาก็นึกอยากจะคลายตัวไหนก็คลายเลยในชุดของฝาสูบนะครับอันนั้นไม่แนะนำให้ทำนะครับเพื่อนๆเพราะว่า นะครับมีโอกาสทำให้ฝาสูบเกิดอาการบิดตัวโก่งงอได้นะครับถ้าเป็นรถหม้อน้ำจะมีปัญหาเวลาคลายน็อตเนี่ยผมจะแนะนำให้คลายเป็นลักษณะกากบาทนะครับนี่ นะครับ อ่าคลายน็อตเป็นลักษณะกากบาทนะครับเพื่อนๆนะครับการคลายนะครับไม่ใช่การถอดคลายอย่างนี้ก่อนนะครับคลายอย่างนี้ก่อน นะครับอันนี้ก็คือการคลายให้ขยับตัวก่อนยังไม่ได้หมุนออกนะครับคลายอย่างนี้ก่อน นะครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็คลายซ้ำที่รอบที่สองนะครับเพื่อนๆให้เสมอกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าหลังจากคลายเสมอกันแล้วนะครับอ่าน็อตไม่ฝืดแล้วก็ทำการหมุนออกได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับไม่มีอะไรมากนะครับอยาก ฝากเพื่อนๆไว้น้องๆช่างมือใหม่นะครับหรือเพื่อนๆที่จะซ่อมเองนะครับ ก็นะครับการฝันขันฝาสูบไม่ว่าจะเป็นการขันออกหรือว่าขันเข้านะครับแนะนำให้ขันเป็นลักษณะกากบาทนะครับเพื่อนๆหรือขันเป็นลักษณะตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ เอานะครับเพื่อนๆฝาสูบออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆฝาสูบถูกถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็น้ำมันเครื่องก็ยังขึ้นมาปกติอยู่นะครับเพื่อนๆไม่มีความผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าตัวประคองโซ่นะครับไม้ไอติมประเก็นออกมานะครับเพื่อนๆ เอานะครับเรามาดู ประเด็นสำคัญจุดสำคัญเลยนะครับชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกสูบแหวนกันใกล้ๆก่อนเอ้าลูกสูบแหวนกับเง่าอยู่ด้วยแหละพี่น้องนะครับแต่ว่าขี้เขม่าเยอะซะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูปากแหวนครับปากแหวนเลื่อนมาตรงกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับ ปากแหวนมีอาการเลื่อนมาตรงกันหรือเปล่าถ้าปากแหวนตรงกันก็ทำให้กำลังอัดตกควันไหลได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าจะกวาดน้ำมันเครื่องลงท้องอ่างไม่หมดมันจะลอดมาตรงปากแหวนที่ตรงกันนั่นแหละนะครับขึ้นมาห้องเผาไหม้ นะครับจากการที่นะครับผมได้ทำการตรวจเช็ค นะครับเพื่อนๆตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับปากแหวนไม่ตรงกันนะครับเพื่อนๆปากแหวนไม่ตรงกันถ้าเพื่อนๆมองอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าเห็นไม่ชัดนะครับนี่นะครับ ปากแหวนตัวที่สองอยู่ด้านข้างนะครับหมุนมาอยู่ด้านข้างนะครับปากแหวนตัวแรกนะครับอยู่ด้านล่างนะครับก็ถือว่าทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศาอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มาตรงกันแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆนะครับในโซนของแหวนอัดนะครับเพื่อนๆส่วนแหวนน้ำมันนะครับก็คงเป็นไปไม่ได้ที่แหวนน้ำมันจะวิ่งมาตรงกันนะครับเพื่อนๆนะครับตัดปัญหานั้นออกไปเลยนะครับ อ่า นะครับหลังจากที่เราเห็นชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับลูกสูบก็ยังคงใหม่อยู่นะครับ อ่าก็ยังคงสวยอยู่นะครับแต่ว่า นะครับน้ำมันเครื่องหายไปได้ยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องทำการถอดนะครับ ทำการถอดอ่าลูกสูบแหวนออกมาเพื่อที่จะเอาแหวนนะครับไปวัดกันกับกระบอกสูบนะครับในส่วนของกระบอกสูบก็ เงาแวบแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแทบจะไม่มีรอยสึกรอยขีดรอยข่วนให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆอ้าวน้ำมันเครื่องหายไปไหนเนาะทีนี้แล้วควันดำมาจากไหนเนาะ นะครับเพื่อนๆปัญหาที่เจอนะครับงานหยาบเลยผมงานนี้นะครับงานเข้าเลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะโดนลูกค้าด่าว่าทำเครื่องไม่ดีด้วยซ้ำไปนะเนี่ย นะครับเพราะว่าเพิ่งทำเครื่องไปประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับเพื่อนๆนะครับเอ้าหลังจากที่ทำการถอดลูกสูบแหวนออกมานะครับ อ่ะนะครับวันนี้แหวนไม่ได้เลื่อนนะ ผมยังไม่ได้เลื่อนแหวนนะครับเพื่อนๆเท่าที่ดูนะครับเพื่อนๆลูกสูบก็ปกตินะ ลูกสูบก็ปกติมีเพียงแหวนเลื่อนมาอยู่ด้านข้างนิดนึงนะครับแต่ว่านะครับปากปากแหวนก็ไม่ได้ตรงกันนะครับเพื่อนๆปากแหวนก็ไม่ได้เลื่อนมาตรงกันนะ แล้วควันไหลได้ยังไงล่ะ นะครับเพื่อนๆแล้วควันไหลได้ยังไง นะครับอ่าหรือว่าซีลวาล์วรั่วหรือเปล่านะครับซีลวาล์วผมก็เปลี่ยนของแท้นะ ตอนทำเครื่องนะครับเพื่อนๆก็คงตัดประเด็นเรื่องซีลก้านวาล์วออกไปนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้นะครับก็คงเหลือเฉพาะการวัดปากแหวนในกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาวัดเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าปากแหวนในกระบอกสูบนะครับ อ่าจะมีระยะห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเวลาวัดปากแหวนก็พยายามวัด อ่าจุดที่ค่อนข้างจะสูงไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วก็ควรที่จะวัดหัวกลางท้ายแหละนะครับเพื่อนๆเอ้านะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับแต่ผมไม่เห็น <laughs> นะครับทำเองก็ไม่เห็นนะครับอ่ะนะครับกล้องมันอยู่ในมุมมืดนะครับเพื่อนๆนะครับมันย้อนแสงก็เลยมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะจัดหาตำแหน่งที่เพื่อนๆสามารถมองเห็นได้ชัดนะครับเพื่อนเราจะมาดูแหวนพร้อมๆกันนะครับว่าปากแหวนนะครับมีระยะห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเท่าที่ ดูณตอนนี้ณเวลานี้นะครับเพื่อนๆก็ นะครับในสายตาของผมนะครับถือว่าห่างนะครับเพื่อนๆเกือบเกือบสามมิลเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าแต่เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆได้เห็นแน่นอนนะครับได้เห็นแน่นอนว่ารถห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนนี่แหวนมันสึกได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า แหวนสึกได้ไหมแล้วถ้าแหวนสึกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ปากแหวนก็ถือว่าห่างนะครับ ถ้าแหวนสึก นะครับ มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับอ่า เราก็ต้องมาไล่หาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนๆเห็นแล้วล่ะ นะครับคงเห็นแล้วอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าว่าแหวนปากแหวนนะครับ มีระยะห่างนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะปากแหวนตัวที่สองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ปากแหวนตัวที่สองนะครับ อันนี้ก็คือปากแหวนตัวที่สองนะครับอ่า ก็ถือว่า ปากแหวนห่างมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ด้วยสายตาของผมแล้ว นะครับ ก็อย่างว่าแหละนะครับ ผมอยู่กับกล้องนะครับ ผมก็มองเห็นนะครับ อ่าเพื่อนๆอาจจะมองผ่านมือถือนะครับมืออ่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ อ่าแต่ที่แน่ๆนะครับ ปากแหวนตัวที่สองห่างมากกว่าปากแหวนตัวที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ห่างเยอะเลยห่างมากๆนะครับ ห่างมากๆเลยโดยปกติแล้วแหวนลูกสูบเขาจะให้พิกัดการสึกหรอมาไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆนะครับ ปากแหวนห่างต้องไม่เกินหนึ่งมิลนะครับเพื่อนๆแต่ปากแหวนตัวแรกก็ยังพอรับได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าปากแหวนตัวที่สองนะครับค่อนข้างจะ ห่างมากไปหน่อยนะครับเพื่อนๆซึ่งอาการลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนกับ ฝุ่นเข้าเครื่องเลยนะครับ เหมือนกับฝุ่นเข้าเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำการถอดตรวจเช็คไส้กรองอากาศพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีฝุ่นเข้าไหมนะครับเพื่อนๆ